มาแล้วครับผมมาพบกับเราครับเต็นท์ภูมิเจริญวังสามหมอครับสาขาวาริชภูมิ วันนี้เรามีรถบ้านนะครับสภาพสวยๆใหม่ๆนะครับผม มาให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับผม รถคันนี้เป็นรถมิตซูบิชิแอททราจนะครับผม นี่นะครับ มีรอยขีดข่วนเล็กน้อยครับตามสภาพการใช้งานครับ ตัวนี้เป็นแอททราจ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับปี สิบหก เกียร์ออโต้ ดูสภาพรวมกันไปก่อนนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สภาพห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ฟรีดาวน์นะครับผมลูกค้าไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับออกรถง่ายสบายครับผม เรามารับชมภายในกันเลยนะครับผม ภายในเดิมๆครับผม เอ่อเลขไมล์ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะครับ สภาพตัวรถก็ตามสภาพการใช้งานของลูกค้านะครับเจ้าของเดิมเขานะครับ นี่ยังใหม่อยู่เลยครับผม ใหม่แกะกล่องเลย ย้ำนะครับลูกค้าไม่ใช้คนค้ำนะครับผมออกรถง่ายครับ สามารถจองได้เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันเลยนะครับผม เนี่ยเกียร์ออโต้ครับ โอเคครับผม หน้าปัดไม่มีไฟโชว์นะครับ เรามาฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะครับ โอเคครับผม เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ท่อท่อเดิมๆครับแต่เป็นล้อซิ่งครับผม ดูรอบครับผม โอเคครับรอบปกติครับคันนี้แอร์เย็นฉ่ำนะครับ มีฟังก์ชันสัมผัสครับตัวนี้จากศูนย์เลยครับ ระบบเปิดบลูทูธอะไรใช้งานได้ตามปกติครับ โอเคครับคันนี้ยอดจัดอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับผมฟรีดาวครับไม่ต้องใช้คนค้ำครับย้ำนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำครับผม เอาละครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับผม สามารถติดต่อช่องทางเราได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด ห้า ห้า สี่ หก หก นะครับ หรือทางเพจ Facebook ครับ ภูมิเจริญวังสามหมอสาขาวาริชภูมินะครับผม และวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ